เห็น LAMPTAN โดดท่อแต่ wave แรกเห็นใจร้าวโดดท่อที่หัวยาใจร้าวกับ LAMPTAN มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นอินแน่นอน
แล้วผมทำตัวไม่มีพิรุธเลยพี่
ก็ไม่เยอะเช ไอเกมเห็นผมโดดท่อด้วยไอเกมเห็น ชิต โอ้ยชิต
หายแล้วพี่เจนเต้ง
ว่าแล้ว
อุ้ยไม่มีศพเลยพี่จอยวิ่งเร็วแต่พี่จอยพี่วิ่งทั่วยานยัง
ยังไม่ทั่วพี่วิ่งแต่ฝั่งซ้ายยังไม่ได้ไปฝั่งขวาเลยพี่กลัว
ผมอยู่ผมวิ่งล่าสุดไปฝั่งชิวมาไม่มีนะ
อันนี้เจอที่ไหนพี่จอย
ไม่มีโซพี่มี janitor แน่ๆเลย
ผมคงไม่ทำเร็วครั้งที่3พี่
ผมต้องสืบก่อนว่าใครคือ engineer ครับตอนนี้
มีสองก็เหรอมีสอง
ผมต้องสืบก่อนว่าใครคือ engineer ครับต้องสืบก่อนครับใครคือ engineer เฮ้ย ผมต้องสืบให้ได้ก่อน
มีมอร์ฟิงนะพี่จอยเขาก๊อปพี่จอยวิ่งตามวิ่งคู่มากับ LAMPTAN
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ใช่
ทำไมพ่อบ้านถึงรู้ว่าเป็นตัวปลอมอ่ะ
storage เข้าแอดมินนั่นเป็นตัวจริงครับส่วนตัวปลอมอ่ะเดินจากแอดมินขึ้นมาคาเฟ่
ผมอยู่กับตัวจริง
อ๋อ
อยู่แอดมินครับ
คนรับบทคนดี
ผม เป็นตำรวจ
จัดไป
ไม่ใจร้าว
จัดไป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 ซัดเลยซัดเลย ซัดเลยเดี๋ยวผมซัดพี่โจเลย หากันเดี๋ยวหากัน อุ้ยเรียบร้อย คนเดินเร็ว
พ่อบ้านตาย
เอ้าพี่โจตาย
กับจอยพ่อบ้านตายในห้องแอดมิน
ตอนแรกอ่ะคิดว่าพ่อบ้านอ่ะจะเป็นนักวางเพลิงแบบที่ใจร้าวบอกหรือเปล่า
ก็แสดงว่าอิมรู้ไงก็อิมก็เลยรีบปัดก่อนไง
อาจจะใช่ถ้างั้นแปลว่าใจร้าวอ่ะเป็นคนดี ถ้าใจร้าวพูดแบบนี้ แต่ใจร้าวก็อาจจะเป็นอิมเพื่อให้ พ่อบ้านโดนโหวตออก
ไม่กูไม่ทำอย่างนั้นหรอกเป็นคนดี
ไอ้ไม้ถ้างั้นผมบอกแค่นี้แหละ ใจร้าวกับ LAMPTAN อ่ะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นอิมแน่นอน
นั้นผมบอกให้ว่าเคเป็นคนดีครับบอกเลย
เฮ้ยอันนี้พี่LAMPTANแปลกๆนะปกติถ้าสมมติว่าใครบอกว่าพี่LAMPTANเป็นพี่LAMPTANจะบอกว่ากูเอาคืนเลย
ไม่ ผมมีสาเหตุที่ผมบอกว่าเคเป็นคนเดียวมีสาเหตุเพราะว่าเคเห็นผมโดดท่อแล้วเคกลัวผมครับ
พี่LAMPTANโดดท่อได้หรอ
ใช่เคกลัวผมไงผมเคเห็นผมโดดท่อตั้งแต่เว็บแรกแล้ว และเคกลัวผม
LAMPTAN โดดท่อแต่เว็บแรกเห็นใจร้าวโดดท่อที่หัวยาน
นั่นแหละผมนึกบอกว่าเคเป็นคนดีเคตกใจผมไง
อ๋อนี่แต่ว่าผมที่เป็นคนโดดท่อผมก็เป็นคนเลวดิ
เอ้ามันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับใจร้าว ไปหมดแล้วผมรู้แล้ว
พี่ไวอ่ะพี่ไวอ่ะ พี่ไวก่อนพี่ไวเป็น
เอ้าเฮ้ย โอ้ย
นายก
พี่LAMPTANกระโดดพี่LAMPTANกระโดดสู้เลยเนี่ย
นั่นแน่ใจแล้วผมมีพยานเยอะใจแล้ว ไปละ เดี๋ยวมีตำรวจ เป็นไปตามแผนเป็นไปตามแผน ปิดตัวเองไว้
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย